นี่เขาเอิ้นว่าเซียนครั้งนี้ดมกับเก่งแม่นบ่
ดมกับเก่งมาดิ
ได้หลาย
ติดการมาเด้อ ค่อยๆขุดมา
ของแท้ตัวนี้
ของแท้ดีว่ะ
มืออาชีพตัวนี้ โชว์
สัมผัสนะ สัมผัส
จับมาเก็บ
เอา
สองตัวกับสองตัวเลยนะ
เปิดไอ้วิดีโอ
ตัวนี้ท่านไหนเด้อตัวนี้ท่านไหนเด้อเห็นเด้อ
ระวังมดมันมดนะ
เอา
ไม่ยากดอกมดอ่ะนะ
เอาลงไล่กลุ่มนี่องค์กอบนี่สะออนมันยังไงนี่
อย่าเผลอตัวนี้อย่า
ได้ไหมก็
ออกมาแล้วตัวนี้ออกมาแล้วป๊าดหางว่ามันหางงู
นี่นะ
แม่เขาก็กำดำเสียมมา
มันต้องมีตัวผู้กับตัวเมีย
หางนั้นซื่อๆได้นะ
นี่แม่น
วิดีโอบ่
วิดีโอ
ไทยแลนด์มาเลยนะ
อ๋อแล้วเก่งเหรอ
กัดเลยทำได้เลยคนอ่ะคนอ่ะ
เอาหมดแล้วบ่หรือเศร้าตัวอื่นเดี๋ยวตัวนี้เราเศร้าเลยที โอ้ยตาย
พี่น้องอย่าอยู่
หมด เหี้ยหมดตัวน้อย
ลูกมันมีอีกตัว ที่ตัวมันมีอีกอยู่คิดว่า
มันตันแล้วมันตันแล้ว
หากินแล้ว
มันเจ็บนี่นี่
นั่น
เนี่ยเบิ่งหาเห็ด คู่ปลาของแท้
โอ้ยอีกสองตัว
รถแง่วะรถจะ
รถแง่จะตายเหมือนวะ
แม่ง
เนี่ย
มันอีกอยู่
นั่น
เด็กหัวใหญ่อยู่เนาะ เอมาบ่ผิด
ปลา
พูดน่ะ
โอ้คุ้ม
ผมไปพ่ออยู่ในป่าพุ่นเนาะ
เอา
นี่
หมดแท้ไปบัดนี้เนี่ย
ยัง
เหลืออีกขั้วใหญ่อยู่
หมดกระทำหมดกระทำ กำลัง
ต้องสิมัดละ
มันสิหมดว่าแง่ว่าแต่มันยั่งก็คือ
เบิดแล้ว
เดี๋ยวซองหา
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ที่สิเรียบร้อยแล้วที่นี่แต่มันยั่งก็คือมันออกไปหัวแล้ว
ตัวนี้ตัวผู้บ่มีบ่ตัวผู้ใหญ่ไหมฟอนไหม
มันใหญ่หน่อยรถดันมันมีแล้วมันยั่ง
แล้วเนี่ย